สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ วันนี้ก็ พามาดูน้องลำพูนนะคะ กับพี่บุญมีแล้วก็คุณยายนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ดูพี่กับน้องเขาเล่นกันนะคะนี่ น้องลำพูนกับพี่บุญมีนะคะ ถูกันใหญ่เลยนะคะ น้องก็เจอน้ำฝนนะคะ น้องช้างก็ชอบน้ำฝนนะคะนี่ฝนก็ตกนะคะ ไปดูคุณยายฟ้าใสนะคะ คุณยายฟ้าใสอยู่ริมสุดเลยนะคะ คุณยายฟ้าใสของเรารู้สึกอะไรไหมเนาะนะคะ คุณยายฟ้าใส คุณยายก็ยืนนิ่งเลยนะคะ ตอนนี้คุณยายยืนหลับแล้วนะคะ คุณยายฟ้าใส นี่ค่ะ ตอนนี้ครอบครัวของเราก็อยู่กันที่สุรินทร์นะคะ เราก็อยู่ในช่วงกักตัวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่7แล้วนะคะ ที่กักตัวนะคะ เป็นวันที่7นะคะ น้องช้างก็ชอบนะคะ เล่นน้ำฝนนะคะนี่ ช่วงนี้นะคะ ฝนก็ตกทุกวันเลยนะคะ ดูน้องลำพูนนะคะนี่ เดินหน้าถอยหลัง นี่ค่ะ สายโยกของเราเจอน้ำฝนนะคะ มีแรงนะคะ เริ่มจะมีแรงนะคะ หลังจากที่ช่วงเช้านะคะ ก็มีแดดนะคะ พอตกบ่ายมาก็ฝนตกนะคะ วันนี้ ก็ตรงนี้ก็ดีหน่อยนะคะ ไม่ค่อยแฉะนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ที่นอนนะคะ ที่นอนจะแฉะมากเลยนะคะ ที่นอนของคุณยายและน้องช้างของเรานะคะ ก็ หลายวันแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เรากลับมานะคะ น้องช้างก็ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เจอน้ำฝนก็มีแรงโยกใหญ่เลยนะคะ น้องลำพูน ส่วนคุณยายของเราไม่ขยับเลยนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ คุณยายก็อยู่ด้านหลังน้องลำพูนนะคะ บังมิดเลยนะคะ เห็นแต่ขาคุณยายนะคะ ด้านหลังคุณยายฟ้าใสของเราก็อายุนะคะ ก็50กว่าปีนะคะ ดูด้านหลังเลยนะคะนี่ น้องๆก็ชอบนะคะ เจอน้ำฝนเหมือนดีใจเลยนะคะ เจอน้ำฝนเล่นน้ำฝนนะคะนี่ เหมือนดีใจนะคะ ส่วนคุณยายของเราหลับแล้วนะคะ คุณยายฟ้าใส นี่ค่ะ โยกแรงเรื่อยๆเลยนะคะ เจอน้ำฝนนะคะ เล่นน้ำฝน ค่ะวันนี้เราก็พามาดูน้องช้างนะคะ พาดูครอบครัวของน้องลำพูนคุณยายฟ้าใสพี่บุญมีนะคะ หลังจากที่กลับจากพัทยาในช่วงกักตัวนะคะ นี่ค่ะสายโยกของเราเจอน้ำฝนนะคะ เต้นใหญ่เลยนะคะ มีแรงนะคะ คุณแม่จ๋ามีแรงนะคะนี่ ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะคะ ก็เจอทั้งแดดแล้วก็เจอทั้งฝนนะคะ วันเดียวกันเลยนะคะ ก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยๆปรับตัวกันไปนะคะ ค่อยเปลี่ยนค่อยแก้ไปทีละนิดทีละนิดนะคะนี่ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะคะ นี่ค่ะดูด้านหลังนะคะ ดูด้านหลังดูคุณยายของเรานะคะ คุณยายถึงไหนแล้วเนาะนะคะ คุณยายฟ้าใส นี่นะคะ ดู คุณยายของเราเหมือนจะค้างๆนะคะ คุณยายอยู่ ด้านหลังน้องลำพูนนะคะบังมิดเลยนะคะ อยู่ด้านหลังไม่ขยับเลยนะคะ ฝนก็ตกไปนะคะ ส่วนน้องๆของเราก็โยกกันใหญ่เลยนะคะ ชอบนะคะ น้องๆเจอน้ำฝนชอบนะคะนี่ นอนคุณยายชูงวงแล้ว ค่ะสำหรับวันนี้เราจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีค่ะ